ทำให้จิตมันมันนิ่งได้เร็วแต่คือมันก็หลุดบ่อยมากแล้วควรจะทำยังไงต่อไปครับ
มองว่ามันเป็นธรรมดา อ่า จิตไม่ใช่ของเรา เบื่อไหมล่ะฝนตกอืมทำยังไงดีครับฝนมันตกเรื่อยๆก็กางร่มสิ อืมทำยังไงดีครับจิตมันเกิดดับเรื่อยๆมันไม่ยอมเป็นไปตามอำนาจของผมเนี่ย ก็มีปัญญาสิเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา ใช่ไหม พอเรารู้ว่ามันไม่ใช่ของเราเราก็ไม่รำคาญมันไง อ่ามันจะไปเกิดอกุศลมันจะไป เปลี่ยนแปลงมันจะไปเป็นอะไรก็เออดูซะมันตลกดีมันก็เป็นของมัน เราเห็นแดดออกฝนตกยังไม่เห็นบ่นเลยใช่ไหมถ้าบ่นแสดงไม่รู้จักธรรมชาติตามความเป็นจริงใช่ไหมมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้น การที่มันเป็นของของของมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยแล้วโยมมีปัญญาอย่างเงี้ย เรียกว่าโยมเห็นตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นอวิตถตา จะไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น และมันเป็นอนัญญถตาคือมันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น และมันจะเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น นี่ มันเป็นเช่นนั้นเอง
ครับ